ก็ไหว้ครูแล้วลูก เอาตั้งหน่อย ถ่ายออกไป ก็ไม่ต้องตัวดูสิต้องไม่ต้องถ่าย
แม่ก็ดูนั่น
เอาถ้าการกราบไหว้รำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วก็จบลงแล้วนะครับก็
ไปแล้ว
ไม่ได้หางลากไปตรงกลางก็มา ดูระวังระวังหน่อย เดินหากันมาคนทนท่องกัน up on the floor สร้างหลายค่อยเปลี่ยนเอ้ยยั่ว โอ้ยระวังระวัง สลัดหางน้ำดู
มันตลาดหาง
ระวังว่ะ ระวังน้ำกระเซ็นออกมาด้านนอกภาษาก็ไล่ขึ้นมาแล้วคนทวนจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นด้านบนเลยนะครับนะ นอนตรงจุดว่ากันไว้ ขยับไปไหนนี่ท่านว่าไงเกียรติศักดิ์เซ็งเซนลาเอ้ยสร้างลายนี่คุณหมอวสันต์ว่ายังไงคุณหมอ ทักทายจระเข้ตัวใหญ่ดูนิดนึงนะคุณหมอนะ
ทำไมแกถ่ายแนวนอน
บอกให้ถอยหลังออกมากันซะก่อน เกียรติศักดิ์ก็ไม่รอช้าก็จับหางออกมาอีกหนึ่งตัวแล้วบอกชี้มือชี้ไม้บอกโชว์ตัวข้างบนหน่อยเร็ว up stand เพชรสร้างหลายก้อยเตียนแหมขึ้นหรือยังแหมขยับขึ้นมาแล้วโอ้โห วสันต์ว่าไงฝั่งนี้เกียรติศักดิ์ก็บอกว่ายังขึ้นไม่ตรงจุดขึ้นไม่ถูกที่ถูกทาง พี่ใหญ่ของเราก็ขึ้นมาแล้วก็ค่อยเดินขึ้นมาอีกนิดนึงขยับขึ้นมาอีกหน่อยว่าไงโอ้โหก้าวขึ้นมาแล้ว นี่เดินขึ้นมาหยุด นี่หันหน้าตรงๆหันหน้าตรงๆกันซะก่อน ยังไม่ยอมจอด ว่ายังไงดีครับท่านผู้ชมครับว่าแล้วก็ขอแย่ดูซะก่อนเช็คดูซะก่อนโอ้โหหันหน้าตรงๆแน่ อีกนิดนึงโอ้โหชูคอสูงเลยครับท่านผู้ชมครับ เช็คดูซะก่อน ว้าว อ้าปากเข้ามางับกึบกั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 นทีเดียวหากขึ้นมาสี่ตัวพอหรือยัง ขออีกสักตัวสองตัวกันเลยนะครับหมอเนาะ ไม่รอช้าว่าไงคุณหมอท่านไหนเริ่มลากออกมาแล้วคุณหมอเกียรติศักดิ์ ไม่รอช้าขอจับหัว จับหางดีกว่านะคุณหมอเนาะว้าว ระวังระวัง โอ้โหเล่นกับของมีเขี้ยวมีคมกันท่านผู้ชมนักแสดงเราต้องโอ้โหนี่ต้องใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนโอ้ยระวังจับหางแน่นๆยกขึ้นสูง นี่นักแสดงของเราจะเอาขึ้นตรงกลางให้ดูกันอีกหนึ่งตัวยังไม่ยอมเอาเฉียบขาโอ้ยเอาขึ้นเอาไป โอ้โหยังไม่ยอมแม่อาปากงับโอ้ ขึ้นไหวหรือเปล่า ไม่ไหวครับตัวนี้ไม่ยอมอัดอีกหนึ่งตัวเลยครับไม่รอช้า ลากออกมาตรงกลางให้เห็นกันชัดๆกันเสียก่อน ว่ายังโอ้โหดึงระวังลื่นระวังลื่นเข้าปากจระเข้ เสี่ยวซิมเสี่ยวซิง
ที่มันอ้วนๆอ่ะนั่นแหละมัน
มันหลายกูเย่าเจียวจีโอสลัดหาง ลากออกมาตรงกลางเห็นกันชัดๆกันซะก่อนโอ้โห ไม่ยอมหรือเปล่าจระเข้ตัวนี้โอ้นี่ท่านผู้ชมครับแย่ซ้ายแย่ขวายังไม่ยอมแล้วจับหาง
อ่ะน้อยเห็นปะล่ะไอ้เคน่ะ
ดึงออกมากันซะก่อนท่านผู้ชมครับ จับหางลากออกมาตรงกลางกันซะก่อน
เอาน้อยเขาลากมาแล้ว
control crocodile up on the floor ดึงออกมามองชำเลืองซ้ายขวา ขึ้นตรงนี้หน่อยเร็วๆสร้างหลายก้อยเตียนเอายังไงขึ้นไม่ขึ้นเอายังไม่ยอมหันหน้ามาคุณหมอวสันต์เอายังไงขาระวังเลย แหมลองเฉียดที่เรียกหมอวสันต์ปากลงเลยโอ้โห ลุกทางหมอวสันโอ้ย โอ้ยลุกทางนี้ไหว
ไม่ได้เอามา
จ้ะ ดูแล้วคุณหมอวสันต์บอกโทนี่อายุสมัย อ้าปากเพราะว่านี่คุณหมอก็เรียกว่าจระเข้ยิ้ม ไหน ยิ้มหวานไหม
เออ กัดแล้วลูกนู่นจะกัดแล้วลูกด้วยแค่
ยิ้มไม่หวานยิ้มน่ากลัว ผู้ห่าวข้านไทยเขิผ้า เขี้ยวเยอะด้านหน้ามีหวานไหมไม่ใช่ โอ้หวานนะคุณหมอเนาะนี่เช็คซะก่อนโอ้ยระวัง เขี้ยวใหญ่โอเค อุ้ย ซ้ายขวา
น้องหัวมุดแล้วลูก
ส่องดูอะไรครับ มีกี่ซี่ เขี้ยวและฟันจระเข้เนี่ยมีทั้งหมด 66ซี่ 还有多少啊还有66个牙 ขึ้นมาแล้วครับกล่าวสวัสดีทักทายแขกผู้เกียรติกันทุกท่านกันเลยนะครับมาดูว่าท่านจระเข้สวัสดียังไงนะครับ
นู่นไอ้เคอ้าปากแล้ว นี่ไอ้เคหวัดดีแล้วน็อต
นักแสดงเราเคาะแล้ว
นู่นไอ้เคหวัดดีแล้ว
โชว์มือขึ้นมาให้ดู 1 2 3 4 5 นี่
นู่นระหว่างแล้วนู่น มาดูดิ
ว้า
เห็นป่าวน็อตอ่ะ
มือคุณหมอ
เห็นว่าเขาตกใจ
โอ้โห นักแสดงเราโชว์นิ้วทั้งห้ายังอยู่ครบทีเดียวกันท่านผู้ชม ฉากต่อไปครับการแสดงฉากต่อไปคุณหมอเกียรติศักดิ์ครับท่านผู้ชมครับจะขึ้นมานอนบนหลังจระเข้ถ่ายรูปกันเลยนะครับ
โต้ไม่ต้องถ่ายแล้วโต้ดูเอา
จระเข้ตัวนี้ชื่อว่าไงถอยหลัง
ออโต้ไม่ต้องถ่ายแล้วแม่ไม่ถ่ายแล้ว
โยกออกมาไหวหรือเปล่า โอ้โห ใส่เกียร์เดินหน้า
โต้ก็ถ่ายลงยูทูบโต้ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ถอยหลังออกมาขยับออกมาอีก 1 2 3 นี่
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดู
โอเคอีกครั้งหนึ่ง
จะดูโทรศัพท์
ขยับถอยหลังหน่อย
ถ่ายคลิป
เอาอีกทีโอ้โหจระเข้ก็ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่ง แหมนักแสดงเราก็ตัวเล็กนิดเดียวว่าไงสลัดหาง อีกหนึ่งทีนี่ จ้าเรียบร้อยแล้วนักแสดงเราก็นั่งลงต่อหน้าบุษบากันเลยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย บอกอ้าปากกว้าง open your mouth งับ ผม is now Mr. เกียรติศักดิ์ sleeping on the back of a crocodile อ้าปากกว้างอ้าปากกว้างสูงฉากนี้เป็นฉากที่สวยงามท่านนักแสดงจะขึ้นมานอนบนหลังจระเข้ถ่ายรูปนะครับอ้าปากก็มาเคาะขาเหยียบให้สวยแตะดู โอ้ โหระวังจระเข้มาด้านหลังนะมิสเตอร์อ้าปากลงกว้างมันอกมั่นใจถืออาวุธกันแล้วครับท่านผู้ชมครับออกมาที่หางจระเข้เคาะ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 เสร็จสับนอนทับลงไปแล้วโบกมือ
น็อตไอเคอาปากแล้วมันเร็ว
bye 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 ไปรอบมิสเตอร์ นี่ฉัน bye bye ฝั่งนี้ เดี๋ยวก่อนคุณหมอเกียรติศักดิ์ ตรงที่นอนลงไปเกล็ดมันนิ่มหรือเปล่า ทิ่มแถวไหน หน้าท้องนะคุณหมอเนาะโบกมือ bye bye ไปรอบแล้วก็ค่อยๆค่อยๆล็อกคอได้หรือเปล่า โอ้ล็อกไม่ได้เขี้ยวมันเยอะ ใจไหลอีซื้อวันหม้อฉากต่อไปจัดแต่ง control กันซะก่อนเสร็จสับเริ่มไม่รอช้า
เฮ้ยเอาแล้วเอาน็อตเฮ้ยน็อต
ม้วนหางจระเข้
เฮ้ยดึงหางจระเข้แล้ว
อีกนิด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จับ
อะไรอ่ะ นู่นเอาน็อตเอาแล้ว
จับ
นู่นเห็นเปล่า นู่น เขาจะจับหาง
ปาก open your mouth
จับหาง
จางไคจู
เอาหัวยัด
ผม is now Mr. วสันต์สไลด์ kissing crocodile สไลด์เดินเหย่าเอ้อยีก่อนจะสไลด์จูบปากจระเข้นะครับนักแสดงเราจะทำอะไรครับคุณหมอ คุณหมอวสันต์เราจะดึงลิ้นจระเข้ออกมาแก่ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ ลิ้นจระเข้อยู่ตรงไหนมีไม่มีจับตาชมกันเลยวสันต์สลาเออยีเสือโถ ปากก็คิดพูดขึ้นนิดหน่อย
อ่ะอ่ะ อาปากแล้วลูก
คนปากกล้าง้างปากคนหาอกมั่นใจเสร็จสับโชว์ขึ้นมาจับที่ปากจับที่ลิ้นอาย
นู่นอาปากแล้ว เอ้ยหรือเขาจะเอาหัวใส่วะ
เยอะ เย้
นู่นเขาเอาอะไรไปใส่ปากจระเข้แล้วนู่น
ปากลงก็ ปากมาสุดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหพูดหาฟันโยกฟันคลอนกันสักหน่อยก็หมดนะ ดูหน้าดูตาเสร็จสับ
นู่นเขาแปรงฟันให้จระเข้แล้วนู่น
โอเค อ่ะพร้อมแล้วนักแสดงเราก็ไม่รอช้าก็เลยครับ ลงน้ำไปน้ำสุลู่สไลด์กันเลยนะครับ รอบนี้คุณหมอวสันต์เราจะสไลด์พุ่งกระจูบปากจระเข้กันทีเดียว เดินตามเราไม่รอช้านักแสดงเดินตัวมาสู่
อ่ะน็อตเขาจะจูบปากจระเข้แล้วเขาจะจูบปากจระเข้แล้วนู่น
box start อ่ะพร้อมกับหันหลังกลับมาชี้มือ
นี่น็อตเนี่ย
ขวาซ้ายเสร็จสับตัดสินใจพุ่งไปแล้วเจ้า โอ้ยทำไมไม่จูบแล้วคุณหมอ ขอเสียงปรบมือซะก่อนนะครับ อ่ะแค่ like easy one more one more อีกสักหนึ่งรอบนะคุณหมอนะ รอบนี้จูบจริง
อ่ะน็อตเขาจูบปากจระเข้นู่น
ก็จูบจริงครับอะไรครับ
เห็นเปล่านู่นเขาจะจูบปากแล้ว
นักแสดงเราจะใช้แขนล้วงเข้าไปในลำคอของจระเข้กันเลยนะครับแหมล้วงลึกเลยว่ะพี่แสดง
น็อตจูบปากจระเข้เปล่า
ถึงนะโอ้ถึงหางนะครับท่านผู้ชมฉากนี้เป็นฉากที่อันตรายอีกฉากหนึ่งก็เลยครับนักแสดงจะใช้แขนล้วงเข้าไปในลำคอของจระเข้ งับไม่งับจับตาชมกันทีเดียวฉากนี้เสร็จสับพร้อมแล้วโชว์ขึ้นมาค่อยๆเปิดลูกกระเดือก เจ้า งับหรือเปล่าโอ้ไม่มีอะไรข้างในนะครับเรา โอ้โหรอบนี้เราออกมาไวนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอ้าปากเข้ามากว้างเคาะเข้าไปนิดนึง ขูดปากเรียบร้อย โอเค ถ้าพร้อมแล้วนักแสดงเรารอบนี้มั่นใจนะท่านผู้ชมจูบแท้แน่นอนนะครับบอกนะ
เอาแล้วเอาแล้ว นี่ มาจับจระเข้ตัวล่างแล้ว
มีน้ำกระสุนสไลด์อีกสักหนึ่งรอบ พร้อมแล้วก็มั่นใจก็เดินตัวมาสู่ box start กันเลยนะครับ พร้อมแล้วก็หันหลังกลับมาชี้มือ ขวาซ้ายเสร็จสับตัดสินใจพุ่งไปแล้วเจ้า จูบแล้วท่านโบกมือ bye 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 ยังอยู่
เออน็อตตบมือด้วยตบมือ
รสชาติคุณหมอ นักแสดงบอกรสชาติเว้ยกุดคอกกระดา แต่งร่างน้องเจนนี่กันซะก่อนครับดึงหางโยกไว้นิดนึงนี่ จับ จับ หยุด stop นั่งลงต่อหน้าเจนนี่ซะก่อนนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย สั่งเขาได้อ้าปากขึ้นมาเฮ้ย งับโอเคสนามิสเตอร์เกียรติศักดิ์ Put the head inside crocodile mouth อ้าปากเข้ามากว้างอ้าปากเข้ามาสูงเลยนะครับการแสดงฉากนี้ก็สีสันนักแสดงของเรานะครับไม่มีสิ่งป้องกันอันตรายใดๆทั้งสิ้นกันเลยครับท่านผู้ชมมีเพียงศีรษะเปล่าๆกันทีเดียวนะครับจะนำเข้ามาในปากจระเข้ถ่ายรูปกันเลยครับท่านผู้ชมก่อนอื่นต้องขอเวลานักแสดงไปกล่อมเคลียร์จระเข้กันซะก่อนนะครับนะ ฉากนี้เป็นฉากที่อันตรายต้องใจเย็นๆคุณหมอเกียรติศักดิ์ได้พร้อมแล้วนะคุณหมอ
น็อตดูนู่นน็อตดูนู่น
นี่ท่านบอกโอ้โหใจเย็นๆก็บอกนะ ไม่รู้วันนี้งับไม่งับจับตาดูกันทีเดียว
เนี่ยน็อตดูนู่น
เขี้ยวและฟันก็ยังอยู่ครบเอาละนักแสดงก็พร้อมแล้วชี้มือดูนี่ล้มตระนอนเสร็จสับศีรษะว่าไงคุณหมอเกียรติศักดิ์จับเข้าไปเลย
นู่นนู่น น็อต น็อตเอาหัวเข้าไปแล้วนู่นนู่น
โบกมือบายบายระวังระวัง นางคนนี้ได้หรือเปล่า ไม่ไหวนะคุณหมอเนาะเดี๋ยวงับกันท่านผู้ชมมาอีกสักหนึ่งรอบครับรอบนี้ศีรษะคุณหมอวสันต์ก็นำเข้าต่างๆจะได้ตัวใหญ่ตัวให้ชมกันอีกสักหนึ่งรอบกันทีเดียว คุณผู้ชมก็เคาะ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 ขานี่ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วก็อ้อมเข้าด้านหน้ากันเลยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อย ปากของเราก็กว้างกันเลย จูบปากล่างง้างปากบนอ้าปากกันมานิดอ้าปากกันมาหน่อยเคาะเคาะเคลียร์เคลียร์คุณดูกันเลยครับท่านผู้ชมสีสันนักแสดงของเราไม่มีสิ่งป้องกันอันตรายใดทั้งสิ้นนะครับคุณหมอวสันต์ก็ได้ครับตัวนี้เม็ดหยอดตัวใหญ่กันทีเดียวจูบปากล่างง้างปากบนเคาะอีกนิดอีกหน่อยเสร็จสับไม่รอช้าว่าไงล้มตึงนอนตามปากล่างศีรษะยอดเข้าไปเลยแขกท่านในการแสดงสนุกสนานถูกใจอยากจะมอบถ้วยรางวัลนักแสดงเชิญตัวทำการแสดงได้เลยนะครับเซสนิทตัวเสี่ยว หู ยังอยู่นะคุณหมอนะ